โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูตามติดชีวิตพี่วิลลี่ไซโยะนะครับตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับผม
มึงถ่ายจริงวะเนี่ย
ใช่จริงพี่
มึงถ่าย
ทำอะไรพี่
งงกับมึงเลย
ทำอะไรครับเหนื่อยป่ะวันนี้
เหนื่อยเลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างเหนื่อยป่ะ
ปากแทบแตกไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมวะ
เกียร์เด้งอะ
เกียร์เด้งโอ้โห โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับช่องพี่เบเกอร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ด้วยความที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรนะครับพี่บินกับนนนี่ก็อยู่ข้างล่างนะครับผมซึ่งผมจะไปถ่ายตามติดชีวิตพี่นนนี่มึงพี่นนนี่อะไรวะพี่บิลลี่และพี่นนนี่นะครับผมก็เห็นว่าได้ข่าวเมื่อคืนไป เอารถไปลองมาของซอยลกแล้วทีเนี้ยมีเกิดอุบัติเหตุคิวตาหล่นนะครับผมก็อยากจะไปคุยดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปตามติดชีวิตว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมไปดูดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูตามติดชีวิตพี่บิลลี่ไซโยะนะครับตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับผม
มึงถ่ายจริงวะเนี่ย
ใช่จริงพี่
มึงถ่าย
ทำอะไรพี่
งงกับมึงเลย
ทำอะไรครับ
เล่นกับหมาอยู่
เล่นกับหมาคือวันศุกร์สุดสัปดาห์ตื่นมาปุ๊บเล่นกับหมานะครับหลังจากนี้หมาพี่ทำอะไรต่อ
ก็ น่าจะต้องทำรถ
ทำรถต่อไล่รถต่อใช่แล้วก็พอหลังจากไล่รถเสร็จครับ
ใช่ ก็นอน
นอนแล้วพอหลังจากนอนเสร็จครับ
ก็ตื่นมา
พอตื่นมา
ก็แปรงฟัน
พอแปรงฟันเสร็จพี่
เล่นกับหมา
แล้วพอเล่นกับหมาเสร็จอีก
ทำรถ
โอ้โหอยู่อย่างนี้เลยโอ้สุดยอด
ใช่
นะครับ
ไม่รู้
อ๋อนอนอยู่เมื่อคืนพี่กลับกี่โมง
เมื่อคืนกลับประมาณตี 3
ตี 3ไปไล่รถนะครับ
ใช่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 หรือเปิดไฟก่อนก็ได้เนี่ย
เย็ดเท่ว่ะ ไฟก่อนแต่มันสว่างไม่เป็นไรจุบ
ก็เมื่อคืนไป test คันนี้มา
เอ๊ะ
test คันนี้แล้วก็เอาแคมท่อไปด้วย นะแคมท่อ นะครับอันนี้มึงเอาให้จบคลิปเลยใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยเค
ไม่เป็นคลิปตามติดชีวิตครอบครัวคือ
นั่นแหละก็มีน้องๆเขา คือรถน้องเขาแบบติดไปมันวูบมีอาการแบบไม่สมบูรณ์นะครับเราก็ มาปรับแต่งแก้ไขให้นะครับก็ถือว่าพอวิ่งได้นะครับแล้วก็น้องเขามีปัญหาตรงที่ว่าเรือนลิ้นเร่งมันรั่วนะครับ ก็เลยอุดให้น้องเขานะครับ ก็น่าจะใช้ได้แหละเพราะว่าเมื่อคืนก็วิ่งไป เว้ยก็ถือว่าพอใจใน body wave พอใจมาก
ใช่
เกือบลง29 นะครับ
โอ้โหลง29เลยพี่
จะแล้วแต่
จ่ายแล้ว
GPS ลวนซะก่อน
อ๋อ
นี่ เห็นไหม
ชิวตา
ชิตา ลวนครับตอนนี้กำลังจะแบบหาสายมาใส่ มันเป็นสายที่ว่าหาค้นหาสัญญาณนะครับใช้แทนตัวค้นหาสัญญาณในตัวเครื่องนะครับเขาโทรไปถามที่ศูนย์แล้วเขาต้องให้ใช้ไอ้สายตัวนี้ก่อนเห็นไหมมันจะต่อด้านหลังเครื่องคิวตาครับผมเพราะว่าเมื่อคืนออกตัวไปแล้วมันหล่นมันรถมันมีอาการสายแล้วก็หัวเข่าไอ้นนท์ไปโดนใส่นะครับก็เลยหล่นทำให้หล่นนะครับก็เลยมันทำให้ตัวจับสัญญาณในตัวเครื่องมันเพี้ยนนะครับก็เลย นั่นแหละตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องต้นเดือนพฤศจิกานะครับถึงจะหาซื้อได้นะก็เลยต้องหาวิธีก่อนว่าจะทำยังไงให้คิวตามมาจับได้เหมือนเดิมนะครับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะเนี่ย
ความเร็วเท่าไหร่พี่ขี่
ไม่ตอนออกตัว
ออกเลย
ใช่ตอน
อ๋อ
ไม่ถึง50ตอนออกตัวมันแค่ตกนิดเดียวแบบแล้วเครื่องนะไม่มีรอยอะไรเลย
ไปเลย โอ้
ไม่มีแตกไม่มีอะไรสักอย่าง
อึด
แต่ข้างในมันเพี้ยน
รวน
ก็ นั่นแหละจับยากนะครับผมก็เลยไม่ได้จับคันน้อง LED แต่ ขากลับ เรา ให้นนท์ขับแล้วให้นนท์ดูหน้าไมค์เอาเพราะว่าหน้าไมค์คันนี้ไอเบลเคยทำได้ประมาณ150นะครับในน้ำหนักของโมเบลอีกนะแต่พอมาเป็นน้ำหนักนนนี่มันก็ต้อง106นะครับใน step cam ท่อถ้าหน้าไมค์50มันอยู่ประมาณ128 GPS 140 กว่าเนี่ยมันอยู่ประมาณ128แต่เนี่ยหน้าไมค์มันจะแตะ160แล้วมันก็น่าจะมี130 กว่า G นะครับใน step cam ท่อเตอร์แต่เราการันตีไม่ได้ว่าไอ้130 กว่า G เนี่ยมัน130เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ133อยู่ประมาณนี้เพราะว่ารถมันจะตัดแล้วนะครับแล้วก็เราไม่มี GPS วัดเราก็เลยไม่รู้นะครับผม นั่นแหละก็
นี่คือชีวิตของพี่บิลลี่ในแต่ละวัน
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวต้องเอา เครื่องของคันนู้นไปให้เขา
ประมาณนี้เลยพี่
พรุ่งนี้ทำให้ช่วงล่างมันเต็มระบบไม่ใช่ว่าเป็นช่วงล่างเปิดแต่คือทำให้มันแบบมันลื่นอ่ะทั้งไอช่วงล่างคันนี้ที่ว่าเอาไปเชงมาคือมันตั้งแต่สตูลเลยนะใครที่เคยติดตามพี่ตั้งแต่ตอนไป
อ๋อประมาณนี้ โอ้
รับรถมาคือขับมาตั้งแต่สตูลแล้วไม่เคยแกะช่วงล่างไม่เคยล้างอะไรสักอย่างเลยนะครับผมก็ โอ้โหบอกเลยว่า เละ
นี่
มันเป็นคราบไอ้น้ำมันเครื่องสีออกสีเหลืองอ่ะ
นานมากเลยพี่
ใช่ถ้าเป็นเครื่อง LED อย่างเงี้ยเคยแกะที่ว่าเปลี่ยนคันเครื่องมันจะแบบใสแล้วแบบสะอาดอันนี้มันเป็นแบบเก่านะครับผม
อ๋อครับ
นั่นแหละก็ต้องให้จัดเต็มระบบครับเพราะว่ารอบนี้กินเขามาแล้วเดี๋ยวเผื่อเขาขอแก้เราก็ต้องให้เขาแก้นะครับ
พร้อม
พร้อมต้องพร้อมเสมอ
โอเค
นะครับก็ต้องหนีนะชนะก็หนีถ้าแพ้ก็ทำใหม่
โอเค
ก็ประมาณนั้นโอกาส
อ่ะ โอเคงั้นตามติดชีวิตนนนี่ต่อพี่ไปตามติดชีวิต
ฮะมึงจะตามติดยังไงอ่ะ
เนี่ยไปตามติดชีวิตมันไปปลุกมัน อย่างน้อยก็โดนด่าทีนึงเฮิร์น
พอเถอะขอนอนดีๆ
อะไรนะ
ขอนอนดีๆ
ขอนอนนะ เหนื่อยป่ะวันนี้
เหนื่อยเลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างเหนื่อยป่ะ
ปากแทบแตกไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมวะ
เกียร์เด้งอะ
เกียร์เด้งโอ้โห ไม่เห็นหน้าแล้วตอนนี้ให้น้องเก็บลงก่อนนี่คือชีวิตของนนนี่นะวันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไร
KFC
KFC เอาไว้นี่ป่ะปลาแซลมอนนะวะ
ไม่ของกระจอกกินไม่ได้
โอ้โหหวานแซ่บ ลูกศิษย์พี่บินครับลูกศิษย์พี่บิน
ไม่เมื่อคืนก็กินไอ้ต้มยำอันนี้ไปต้มยำทะเล
เย็ดเค
หม้อใหญ่ด้วย
หม้อใหญ่
ของยำยำอ่ะ6
เออ
บาท
แทบทุกวันเอาง่ายๆทุกวันทุกวัน
สนุกแล้วทุกวันเดี๋ยวนี้ก็ทุกวันผมก็กินกันด้วยมาม่าครับ ยุคนี้มาม่าอย่างเดียว และนี่คือชีวิตของนนนี่มือสังหาร
พี่อาจจะไม่หล่อบังดูไบแต่เอ้ยพี่อาจจะไม่รวยเหมือนบังดูไบแต่ทุกครั้งที่พี่โอนไปบอกเลยว่าใจสั่งมา
เย่เย่เอาวะ <laughs> ลูกศิษย์พี่เบลลี่
ครับ
ไป
ก็ ประมาณนั้นเนาะ
ใช่พี่
ในการติดตามผิดก็เนี่ยเห็นไหมพวกชุดเครื่องอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่เบ้าฝาแคมอะไรพวกนี้เขาก็ยังไม่ขอเปิดเผยแล้วกันนะครับก็ไปเดาเอาเองเนาะว่ารถเราวิ่งเท่าไหร่
ครับ
นะครับที่เรากล้า
127ครับ
127G
<laughs> ก็ที่เรากล้าไปเชงก็เพราะอะไรรถเราวิ่งได้เปล่าถึงว่าทำไมเราถึงกล้าไปเชงนะครับผมนั่นแหละก็ประมาณนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยมันถึง 150G เปล่าอะไรหรือเปล่าอันนั้นมันเป็น โอ้ มันตอบไม่ได้เนาะมันก็ถึงเอาง่ายๆมันถึงค่อนข้างที่จะนานแล้วแต่มันเปิดเผยไม่ได้มันต้องแบบทำคลิปบอกว่า
ใช่
GPS น้อยๆ GPS น้อยๆไปก่อนเพื่อให้คนอื่นเขาตายใจคนที่ว่าจะมาเชงกับเราตายใจอย่างนี้อยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็น่าถือว่าผ่านมาได้ด้วยดี
สุดยอด
แต่ต่อไปก็จะเป็นคันของวัยรุ่นสายนรกนี่แหละที่ว่า
ที่ว่าซื้อมา
ใช่เขาไปซื้อหัวรูปแบบตลาดในสั่งในเพจอะไรพวกนี้แล้วก็มีเสื้อฝาก็ของตลาดแคมก็ที่ว่าแคมเป็นของตลาดแต่ชุดที่ว่าเราใช้เชงเนี่ยมันเป็นโดยเฉพาะเข้าใจไหมคืออันที่ว่าทำมาเชงโดยเฉพาะมันก็คือโดยเฉพาะแต่อันนี้มันเป็นของตลาดของแบบทั่วไปที่ทุกคนสามารถซื้อขายกันได้อย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละก็ ตอนนี้ มันเกือบลง เลข2อ่ะ ก็คือทุกคนก็นะคนที่ไล่รู้ก็น่าจะรู้ดีนะครับแต่คันนี้มันค่อนข้างที่จะเบานิดนึงประมาณ110โลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
โอ้ โหมีเนียมทั้งคันอ่ะ
มันมีเนียมนะครับแต่มันจะลงเลข2แล้วมันไม่ใช่30กว่ามันไม่ใช่ยืนมันจะลงเลข2แล้ว
โอเค
ใช่อันนี้เส้นที่แบบว่าเส้นในถนอมนะยังไม่ได้ลองเส้น4เลนนะครับคิวตาแม่งมาพังก่อน
โอ้จบเลย
ใช่ นั่นแหละก็เมื่อคืนก็ไปมาตี 3อ่ะ แล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวคันดีมเดี๋ยวเราต้องจัดสภาพแบบเต็มระบบหน่อยให้มันเป็นแบบขอบ 1.1 ดุมย่ออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ทำช่วงรถให้มันเหมาะสมกันนะครับเหมาะสมกับ ทำให้เวลาดีที่สุดเอาง่ายๆทำให้เวลามันดีที่สุดนะครับอย่างเช่นคันนี้มันเป็นแบบย่ออะไรมาหมดแล้วขอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดยางเนี่ยเอาง่ายๆแบบบางคนไล่เนาะพี่อันนี้พี่ก็พอรู้นะพี่ไม่ได้ว่าพี่เก่งนะคือบางคนไล่เราก็ไล่ไปหลายรันแล้วจนยางมันแบบหมดดอกยางนะครับแล้วขนาดของวงล้อมันแคบกว่าแต่พอเนี้ยเรามาเปลี่ยนยางเป็นยางใหม่แต่วงล้อมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงใช่ไหมแต่มันมีผลมากมันทำให้รถที่ว่าเราเคยตัดก่อนเข้าเส้นประมาณครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเราเปลี่ยนยางใหม่เข้าไปมันไม่ตัดนะครับมันไม่ตัดเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นแหละก็ที่เราเคยเจอมาแล้วก็ บอกไปกันหมดเลยนะครับ อย่างที่พวกวัยรุ่นซอยนรกนะครับ ก็รถเขามาเป็นสภาพไหนแล้วเราก็อธิบายไปเอาที่ว่าเรารู้มาแค่นั้น แต่ถ้ารู้ลึกๆกว่านี้ก็น่าจะพี่มอสบัดดี้นะครับ นั่นแหละ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจ ชุดเชง 1,000 เมตร หรือว่า ชุดแบบหา GPS หรือว่าชุดดันโล ที่พี่มอสบัดดี้เขามีนะครับ คนนี้เขาไม่มีหน้าร้านนะครับ ไม่มีหน้าร้านแล้วก็ไม่มีแบบไม่ได้แบบเปิดขายแบบโจ่งแจ้งแบบให้คนรู้อย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าถ้าใครจะเอาก็มีทำให้ได้นะครับ <laughs> เขาไม่มีงานแล้วเขาแบบไม่ชอบโชว์ผลงานไม่ชอบโม้นะครับ เอาตรงๆคือเขาไม่ค่อยพูดนะครับ แต่เราก็พยายามแบบบอกให้ทุกคนได้รู้เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้จัก กันบ้าง นะครับเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแรงที่สุดในประเทศไม่ใช่ แต่คือพี่เขาก็ไปได้อะก็เขาไปเชงมาก็ถือว่ามาได้นะครับผมก็เราก็เอาชุดเชงของพี่มอสเนี่ยมาใส่ของรถเราก็ได้นะครับผมก็ถือว่ามาได้เราจะบอกว่าแรงที่สุดมันก็ไม่ใช่แต่คือ เวลาเราได้เวลาเท่านี้เราถึงกล้าเชงใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องมั่นใจว่าเอ้ยแม่งอันนี้มันก็เร็วนะครับบางคนแบบมาโชว์29 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอก 150G ของเรามันบอกไม่ได้เอาง่ายๆนะครับ ก็ขออุ้ไปก่อนอุ้ไปก่อนเดี๋ยวรอบนี้เราจัดเต็มระบบเอาให้มันเร็วกว่าเดิมเลยนะครับ ต้องเร็วกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะกี่นาทีละ
ครับ ได้แล้วพี่
โอเคก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็น้องแดงโซดามีแน่นอนรอบนี้มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่ใช่พี่นะ มันจะเป็นไอ้นั่นอะไอเด็กอะไรนะไอเด็กตัวเปิดไอตัวตึงไอเฮียตีไอเฮียตีอะไรนะ
เฮียตีเฮียตีนะฮะอ๋อ
นั่นแหละมันตอนนี้มันกำลังสั่งของไปนะครับ ถ้าใครอยากดู Body Wave นะครับก็มาติดตามที่ช่องนี้เลย ติดตามช่อง Body Wave คือเลยมันอาจจะลงมานะครับ ให้ทุกคนไปเล่ามันหน่อยให้ทุกคนไปเล่าแต่คือมันสั่งของมาแล้วนะ
ได้แล้วนะใช่ แอบสั่งด้วย
มันสั่งของแล้วใช่แอบสั่งด้วยไม่บอกด้วย แล้วก็ทะเลาะกับเมียล่าสุด
<laughs>
แล้ว
มันกลัวเมียเนี่ย
ก็ถ้าใครอยากติดตามดีมก็ไปติดตามที่ช่องของพี่ได้แต่คือตัวขับก็น่าจะเป็นบังนนนี่นะครับ ชื่อเฟซเฮียอะไรไม่รู้แม่งมันเปลี่ยนไปเรื่อยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
ไม่รู้เปลี่ยนไปเรื่อยใช่
เราก็
รวยรอดปลอดภัย
เดี๋ยวเรา
รวยรอดปลอดภัยและอะไรนะมีบ้านนอกเข้ากรุง
เออ เปลี่ยนมั่ววัด
นะครับ
ข้างนอกเป็นสไตล์
นั่นแหละโอเคก็โปรดติดตามกันไว้ให้ดีนะครับ ก็หลังจากนี้ก็น่าจะเต็มระบบกันหน่อย
โอเค
นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just want.